สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ป่าอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะหาอยู่หากินนะครับ ก็นี่อยู่ตามลำห้วยเนาะโอ้หาผักหวานก็ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี มันไม่ออกเนาะก็หาอยู่หากิน หาไข่มดแดงมดแดงก็มันยังไม่ไข่เนาะ นี่ครับ อยู่ตามลำห้วย อยู่ที่ห้วยนะครับพี่ซีก็ไม่บอกต้องห้วยอะไรเนาะก็ไปหาแย่ไข่มดแดง นี่นี่ครับ ตรงนี้ก็ นี่ เขา เขาล้วนเนาะภูกระโล้นนะครับพี่ซีอืมตรงนี้จะเป็นด่านนะครับพี่ซีตรงนี้จะเป็นด่านเป็นหินลาดเนาะหินมันที่มัน เป็นก้อนใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆนะครับพี่ซีนี่ ตรงนี้เนาะก็ถ้าเป็นฤดูฝนนี่ มันจะมีน้ำไหลเนาะไหลแรงมากนะครับพี่ซีอ่าครับมาชมกันต่อเนาะนี่ครับบรรยากาศเนาะช่วงนี้ก็มันจะแดดร้อนมากนะครับพี่ซีอืมเห็นไหมครับ เขาลุงนู้นเป็นภูตักมองนะครับพี่ซีก็มองไปก็ดูไกลนะครับพี่ซี <coughs> นี่ อันนี้ภูเขาโล้นนะครับ ก็พา เอฟ ซี มาเลาะดูแก่งเนาะแก่งน้ำนะครับพี่ซีแก่งนะช่วงนี้ ช่วงฤดูแล้งนี้จะไม่มีน้ำนะครับพี่ซีจะมีแต่ช่วงฤดูฝนเนาะเพราะว่าไม่มีน้ำบ่อเนาะก็มันก็เลยนี่แหละครับ ส่วนด้านข้างนี่จะเป็นป่าหญ้าเพกเนาะนี่ต้นเขียวๆนี่เป็นต้นหว้าเนาะครับพี่ซีอืมนี่ครับที่พักผ่อนที่นั่งเล่นแบบสบายนะครับพี่ซีนี่นั่งเล่นนอนเล่นเนาะมานั่งพักเล่นได้สบายเลยนะครับพี่ซีโอ้เจ๋วครับพี่ซีอืมอ่าครับก็พา เอฟ ซี หาอยู่หากินเนาะยังอยู่ที่ป่าอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่ซีมีคนมาพักผ่อนเนาะแถวนี้ มีคนมาหาอยู่หากินเขาก็มานั่งพักผ่อนเล่น นั่งพักเหนื่อยนะครับพี่ซีเนาะให้หายเหนื่อยแล้วเขาก็ไปต่อเนาะไปหาอยู่หากิน ครับ ลงไปตรงโน้นก็จะเป็นแก่งเนาะ คล้ายๆกับเป็นน้ำตกนะครับ แต่มันไม่สูงเนาะมันเป็นหินลาดเสมอนะครับพี่ นี่มันจะต่ำลงไปด้านนี้เนาะ เห็นไหมครับ มันจะไหลลงไปสู่ ห้วยกะสะนะครับพี่ซี น้ำนี่จะไหลลงไปสู่ห้วยกะสะแต่ช่วงนี้ไม่มีแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งเนาะ ช่วงนี้นะครับพี่ซี ช่วงฝนเนี่ย ไม่ได้เดินผ่านนะครับพี่ซีเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะอันนี้ ครับเห็นไหม เจ๋วเลยเนาะบรรยากาศ ช่วงมันช่วงนี้นะครับพี่ซี แดด แล้วก็ครึ้มแดดแล้วก็ครึ้มเนาะ ช่วง คล้ายๆกับฝนจะตกนะครับ แต่มัน ให้ดูครับซี ลงไป โอ้แดดย้อนแสงหมดเลย เดี๋ยวเข้าร่มก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โอ้เสียงลมพัดใบไม้เนาะ เสียงดังมากนะครับนี่ บริเวณนี้จะมี ช่วงฤดูฝนนี่เขาจะเอาวัวเอาควายเนาะมาปล่อยนะครับพี่ซี มาปล่อยให้กินหญ้าอยู่แถวนี้แหละครับ ขึ้นกินบนเขา เขาโล้นด้วยนะครับพี่ซีนี่ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยตอน ทุกวันนี้นะครับพี่ซี มันเป็นฤดูแล้งนี่หญ้าเพกก็จะ ไม่ เขียวเนาะไม่สวย นี่แหละครับโคกนี้แหละครับพี่ซีที่ผมมาหาเห็ดเนาะ หาเห็ดละโงกนะครับ ไปโน่นแหละครับพี่ซีไปฝั่ง ด้านภูตักมองก็มี หาอยู่หากินเนาะ วันนี้ก็โอ้ไปได้ไกลนะครับพี่ซีเดินหาอยู่หากิน ไปได้ไกลมากเนาะ แล้วก็นี่ยังอยู่ที่ มันเป็นด่านหรือว่าเป็นแก่งเนาะแก่งน้ำนะครับ แก่ง ที่น้ำมันไหลลงมาจากนู่นแล้วครับ มาจากที่ไกลเนาะ ก็ ไม่ขึ้นไม่เคยขึ้นไปถึงสักทีนะครับพี่ซีเพราะว่า มันไกลมากเนาะ นี่ครับ อ้าวนี่ เห็นไหมครับ บรรยากาศเนาะ ส่วนด้านโน้นนะครับ เป็นภูเขาโล้นเนาะ บรรยากาศ ถึงร้อนนะครับพี่ซีอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ก็ มีลมเย็นอยู่ตลอดนะครับพี่ซีลมพัดอยู่ตลอดเนาะ ก็ ผมก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้มาหาอยู่หากินเนาะ ไม่ได้ไปทำงานเนาะ ไม่ได้ไปตัด ต้นมันสำปะหลังนะครับพี่ซี ก็ ออกหาอยู่หากิน รอช่างพงเนาะ ช่างพงไปก็ไปตัดลำมันที่ บ้านหนองคองนะครับพี่ซี หินมันขรุขระ น้ำกัดเซาะเนาะ อ้าวนี่ครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ